วันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะลงไปปฏิบัติภารกิจที่รัฐที่จังหวัดยะลาค่ะก่อนเดินทางกลับเยาวชนได้มอบภาพวาดและร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเสร็จสิ้นภารกิจพบปะผู้นำศาสนาที่ประกอบพิธีโยที่จังหวัดยะลาค่ะระหว่างรอขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพมหานครมีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานำโดยอาจารย์วินัยสุขวินได้นำภาพวาดที่เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาจำนวนห้าภาพมีทั้งภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลปัจจุบันและภาพแห่งความสุขของคนไทยที่ประเทศไทยได้สร้างความสัมพันธ์อันดีให้กลับคืนมากับประเทศซาอุดิอาระเบียมามอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายกลุงตู่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติต่อไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายกสิดิษฐ์อาชวคุณสมาชิกวุฒิสภาก็ได้นำนักศึกษาที่เป็นเยาวชนศิลปินวัฒนธรรมพื้นบ้านจากหลายจังหวัดค่ะมาร่วมร้องเพลงศรัทธาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้พร้อมกับร่วมร้องเพลงศรัทธาแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ